เขาว่ากันว่าใช้ leverage ยิ่งเยอะยิ่งเสี่ยง คุณว่าจริงเหรอ ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับเราก็ได้มีการพูดถึงเรื่องของ Margin และ Leverage กันไปแล้วนะครับคุณอาจจะเคยได้ยินมานะครับเขาบอกว่าใช้ Leverage ยิ่งเยอะยิ่งเสี่ยงถามว่าจริงไหมส่วนหนึ่งผมว่าจริงครับจริงแค่บางส่วนเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าผมมีมุมมองในเรื่องนี้ยังไงสมมุตินะครับสมมุติสมมุตินาย A กับนาย B เป็นเพื่อนกันนะเปิดพอร์ตด้วยจำนวนเงินเท่ากันเลยแล้วก็เปิดออเดอร์ที่ราคาเดียวกันเลยแต่นาย A ใช้ leverage หนึ่งต่อพันนาย B ใช้ leverage หนึ่งต่อสองร้อยเพราะคิดว่ามันเสี่ยงน้อยกว่าเดี๋ยวเรามาคำนวณกันดูครับสมมุติว่าเป็นคู่เงินคู่หนึ่งแล้วกันที่ราคา
หนึ่งจุดสองสามสี่ห้าหก
Contract size ของสกุลเงินอยู่ที่ หนึ่งแสน เหรียญ
คูณด้วยหนึ่งแสน
เปิดที่หนึ่ง lot size คูณหนึ่งใช้ leverage หนึ่งต่อพันครับหารด้วย หนึ่งพัน จะเท่ากับกดเครื่องคิดเลขตามไหมครับ นี่คือ margin ที่คุณใช้ไปครับในขณะที่นาย B ใช้ leverage เพียงแค่หนึ่งต่อสองร้อย ที่ราคาเดียวกัน
คูณหนึ่งแสนเท่ากันครับ contract size คูณหนึ่งหลอดเหมือนกัน
แต่หารด้วยสองร้อย ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ หกหนึ่งเจ็ดจุดสองแปด นี่คือ margin ที่ใช้ไปทั้งสองคนนี้ใช้เงินลงทุนเท่ากันครับที่ หนึ่งพัน เหรียญ นาย A ใช้ margin ไป หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสี่ห้าหก พอร์ตทนได้อีก ประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบหกจุดห้า โดยประมาณนะครับในขณะที่นาย B มีทุน หนึ่งพัน เหรียญเท่ากันครับ แต่เปิดออเดอร์นี้ไปใช้ margin ไป หกร้อยสิบเจ็ดจุดสองแปด เขาจะเหลือ free margin อยู่ สามแปดสองจุดเจ็ดสอง ทนลากได้อีกเพียงสามร้อยกว่าจุดไม่ถึงสี่ร้อยจุดนะครับในขณะที่นาย A ทนลากได้เกือบเกือบเก้าร้อยจุดเลยทีเดียวที่เขาว่ากันว่า leverage ยิ่งเยอะยิ่งเสี่ยงจริงส่วนหนึ่งตรงที่ว่าถ้าคุณใช้ leverage น้อยคุณใช้ margin เยอะในการเทรดช่วยจำกัดการเทรดของคุณไม่ให้ over trade ไม่ให้ over lot แต่ถามว่าคนที่ควบคุมการเทรดคือใครครับ ตัวเราถูกไหมครับถ้าเราใช้ leverage เยอะใช้ margin น้อยก็ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องกดเทรดจน margin หมดนี่ครับเห็นไหมครับว่าพอร์ตของคุณจะทนได้มากกว่าทั้งๆที่ใช้ทุนเท่ากันเปิดที่ราคาเดียวกันแตกต่างกันแค่ leverage ที่เลือกใช้และถ้านาย B อยากจะให้พอร์ตตัวเองทนได้เท่ากับนาย A นาย B ต้องเติมเงินเพิ่มมา อีกประมาณ ห้าร้อย เหรียญถูกไหมครับ และความเสี่ยงสูงสุดของการเทรดคือการล้างพอร์ตถูกไหมครับ และถ้าเกิดล้างพอร์ตขึ้นมา ใครเสียเงินมากกว่ากันครับ ระหว่าง หนึ่งพัน กับ หนึ่งพันห้าร้อย ลองไปคิดดูนะครับ สรุปแล้วนะครับ เรื่องของการเลือกใช้ leverage เราก็เลือก leverage ที่พอประมาณไม่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่มากจนเกินไป และที่เหลือควบคุมความเสี่ยงด้วยตัวเราเองครับ สนใจเรียนรู้เพิ่มเติมแบบเจาะลึกติดต่อมาได้ที่ LINE at Indy Trader ด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วพบกันในคลาส